สวัสดีท่านผู้ชมครับผมครับ มาดูเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนรัชกาลที่เก้านะครับผม เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับผม ทางด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเขียนว่าประเทศไทยรัชกาลที่เก้านะครับผม ครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับผม ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับน้ำหนักเจ็ดกรัมครับผม มาดูทางด้านหลังครับ ทางด้านหลังก็จะเขียนว่าพศสองห้าสองศูนย์ หนึ่งบาท ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผม เป็นเหรียญ ภูยาวนะครับผมนะครับ เป็นเหรียญภูยาวนะครับ มีภูสั้นภูยาวนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นภูยาวนะครับผม นะครับ เนื่องจากเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากทำให้พบความแตกต่างในแบบแม่ตราหลายแบบมากกว่าที่แสดงไว้นะครับผม นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญครับผมโอ้โหเยอะสุดๆนะครับ